สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่นินกลับมาอีกครั้งนะคะ กับการรีวิวนี่เลย อันนี้จะเป็นของใหม่ล่าสุดจาก Eric นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Eric ซิกแพคนั่นเองค่ะ เป็นขนมปังซิกแพคซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ดูแพ็กเกจดิ แพ็กเกจก็เหมือนซิกแพคมากเลยเนาะ คือแบบเป็นเหมือนผู้ชายดึงเสื้ออะไรอย่างงี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่ขนมปังซิกแพคอย่างนั้นหรอกค่ะ คือจริงๆแล้วเขาเป็น Hawaiian bread ซึ่ง ถ้าน้องๆไปลอง search รูปของเขาเรียกอะไรขนมปังฮาวายอะไรแบบนี้ที่มันเป็นปอนๆเนี่ยคือ จะหน้าตาเป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เดี๋ยว แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้ มีกางเกงมีอะไรแล้วก็ข้างหลังจะมีเป็นคำเตือนนะคะ อันนี้ใหม่ล่าสุดจาก Eric แล้วก็ ใหญ่ที่สุดเลยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะน้องๆก็จะเป็นขนมปัง ฮาวายเอียนนะคะ หรือว่าเป็นขนมปังซิกแพคนั่นเองนะ เป็นของใหม่ล่าสุดจาก Eric นะคะ ก็มีด้วยกัน2สี ตัวนี้จะเป็นสีอ่อน แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งที่เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ตัวนี้ น่าจะเป็นสกุชชี่ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มีที่สุดเท่าที่มีในตอนนี้นะคะ ก็คือแบบใหญ่มาก ขนาดไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่คือแบบ ขนาดมันใหญ่ยักษ์มากอะนะ แล้วก็เขาจะทำเป็นก้อนๆก้อนๆแบบนี้ ซึ่ง จริงๆแล้วเขาเป็นขนมปังค่ะ แต่หน้าตาเขาเหมือนซิกแพคเขานั่นเองนะ มี6ลูกมาเดี๋ยวพี่นินบีบให้ดู แบบสกุชชี่อันนี้นี่คือแบบ เอามือวางลงไปได้เลยคือใหญ่มาก อันนี้เหมือนจะ slow กว่ารุ่นก่อนๆนะ เหมือน Eric เขาพัฒนาหรือเปล่าทำให้มัน slow ขึ้น ตัวนี้ราคาไม่สูงมากด้วยนะคะ ก็ถึง500พี่นินก็ซื้อมาราคาไม่แพงมากค่ะสำหรับสกุชชี่ขนาดแบบใหญ่ขนาดนี้นะ โอเคค่ะน้องๆนี่ก็จบไปแล้วนะคะ กับการรีวิวนี่เลยขนมปังซิกแพคนะคะ หรือว่า Hawaiian Bread ของ Eric นะคะ ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Eric แล้วก็ตัวนี้ น่าจะเป็นสกุชชี่ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในตอนนี้ในตลาดสกุชชี่ไม่น่าจะมีอะไรใหญ่เท่านี้แล้ว นะ ก็ตัวนี้เพิ่งออกมาใหม่นะคะ น้องๆยังไม่แลยังไม่อะไรนะ มีอยู่2สี พี่นินได้มาเป็นสีนี้เป็นสีอ่อนนะคะ ลองไปหาซื้อได้นะ ตามเว็บไซต์หรือว่าตามร้านขายสกุชชี่อะไรแบบนี้นะคะ นะก็จะมีด้วยกันเยอะแยะไปหมดเลย นิ่มอ่ะก็ยังคงความเป็น Eric อยู่ Eric เขาก็ยังแบบว่า ยังคงความนิ่มความ slow อะไรไว้อยู่นะคะ แล้วก็ นะตัวนี้คุ้มค่ามากๆที่จะซื้อนะคะ โอเคก็ ยังไงนะคะ เดี๋ยวพี่นินขออนุญาตจบการรีวิว ขนมปังซิกแพคของ Eric ไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยว ช่วงนี้พี่นีก็จะลงแต่คลิปสกุชชี่นะคะ เพราะว่าลงแบบคลิปอื่นแล้วทำไมมีแต่คนด่า ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ก็ นะยังไงพี่นีก็จะพยายามมาให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะมาได้นะคะ ก็ ยังไงวันนี้เดี๋ยวพี่นีนก็ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่นีนด้วยนะคะ วันนี้พี่นีนไปแล้ว บ๊ายบาย